ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังดำเนินไปตามครรลองของมัน อย่าคิดมากจนเกินไป อย่าวิตกกังวลต่อวันข้างหน้าจนเกินไป จงสำรวจตัวเอง สำรวจกาย สำรวจดูใจของตนเองขณะนี้ ใจมีความสดสดชื่น หรือมีความหม่นหมองประการใด ก็รู้มันตามความเป็นจริง ไม่ต้องไปผลักด้านอารมณ์ด้านไม่ดี หรือพยายามไขว่คว้าอารมณ์ที่เป็นฝ่ายดี อยู่กับความเป็นจริงในขณะนี้ จะสุขหรือทุกข์ เราก็ต้องเผชิญกับมันเรื่อยไป เพราะว่านี่คือครรลองของชีวิต จงมีกำลังใจไว้เสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จะเป็นเรื่องที่หม่นหมอง หรือเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องร้องไห้ต้องเสียน้ำตา สิ่งนั้นไม่นานก็จะผ่านไป อย่ายึดติด อย่ายึดมั่นถือมั่น อย่าจริงจังกับเรื่องราวต่างๆมากเกินไป จงรักษาใจของเราดวงนี้ จงถนอมหัวใจของเราดวงนี้ ถนอมด้วยการระลึกถึงสิ่งที่เป็นกุศล นึกถึงคุณงามความดี นึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า นึกถึงคุณของพระธรรม นึกถึงปวงเหล่าพระอริยสงฆ์ การรักษาใจ การถนอมหัวใจของเรา ก็คือน้อมระลึกถึงสิ่งอันเป็นคุณ สิ่งที่มีคุณ สิ่งที่นำมาซึ่งความรู้สึกซาบซึ้งในคุณ จะเป็นใครก็ได้ จะเป็นสิ่งใดก็ได้ จะเป็นเรื่องราวอะไรก็ได้ ที่เราระลึกนึกถึงแล้วเกิดความซาบซึ้งในคุณของสิ่งนั้น นั่นแหละคือการเยียวยารักษาใจ นั่นแหละคือการถนอมหัวใจและเป็นการรักตัวเองอย่างแท้จริง อย่าปล่อยให้หัวใจดวงนี้คิดไปแต่ในแง่ที่นำความหม่นหมองให้แก่ตัวเอง จงตั้งสติแล้วระลึกถึงสิ่งที่เป็นกุศลคุณงามความดี นั่นแหละคือการรักตัวเองอย่างแท้จริง และโลกที่เรามองในแง่ร้าย หรือมองเห็นแต่ความมืดดำของมัน โลกใบนี้ก็จะเริ่มสว่าง โลกใบนี้ก็จะยิ้มให้กับเรา และสิ่งดีๆต่างๆก็จะกลับคืนมาสู่หัวใจของเรา เพราะว่า ใจนี่แหละสำคัญที่สุด สิ่งอื่นภายนอกเป็นเพียงปลีกย่อยและสิ่งที่เป็นองค์ประกอบในการดำรงชีวิตเท่านั้น แต่หัวใจของเราสำคัญที่สุด